อะไรที่คุณไม่อยากเจอ คุณมักจะเจอในเกมนี้ แฟนนี EXP ใน rank มหาเทพสงคราม 59 ดาว ณ ตอนนั้นที่ผมรู้บอกเลยว่า what the fuck มาก และแน่นอนว่าผมรีบกดอัดหน้าจอทันที และในเกมนี้ผมก็ได้มาเจอกับตี้ 5 พม่าล้วนเพิ่มความบรรลัยให้ผมเข้าไปอีก เริ่มเกมมาไม่ทันไร ผมก็เจอสไปเพราะไอ้แฟนนีมันยืนนิ่งที่เลนกลาง คือคุณพี่เดินมาผิดเลน หรือคุณพี่กวนส้นตีนผมกันแน่ อุ้ยขอโทษทีเสียงในหัวผมดังไปหน่อย และแน่นอนว่าผมก็พยายามเล่นและประคองเกมไปเรื่อยๆ ไปเติมล่างบ้าง โยกมากลางบ้าง จนผมได้มาเจอสไปรอบ 2 เพราะอยู่ดีๆแฟนนีมันก็จะโยกมา roam แบบดื้อๆ จนกลายเป็นว่าทีมผมมี roam ถึง 2 ตัว ซึ่ง roam แต่ละตัวในทีมผมแม่งช่วยเชี่ยอะไรผมไม่ได้เลย แถมยังไม่มีตัวยืนอีก มันเลยทำให้ผมที่เล่นโนวาเลียเนี่ยเล่นยากขึ้นไปอีก และบวกกับฝั่งตรงข้ามที่มีแต่ตัวหลวงๆมันเข้ามาทีนี่ผมกลับบ่อตลอด แน่นอนว่าฟังจากที่ผมเล่ามาถึงจุดๆนี้แล้วมันแย่ แต่มันมีแย่กว่านี้อีก เพราะผมเจอสไปรอบที่ 3 เพราะอยู่ดีๆเอสเต็ดก็ยืนนิ่งแบบไม่ไหวติง เพราะดูเหมือนว่าจะน้อยใจที่ตัวเองเลือกตำแหน่ง roam แต่ไม่ได้เล่น roam เลยทำการยืนตรงเคารพธงชาติเพื่อประชดเพื่อนร่วมทีม และถามว่าแฟนนีมันแคร์ไหมไม่ มันไม่แคร์แต่กูแคร์เพราะดาวกู ใช่ครับ และแล้วดาวผมก็ตก